การอภิปรายรอบนี้ของสประชาชนของสสประชาชนเนี่ยนะ ฉันบอกเลยว่า มีประสิทธิภาพแต่ขณะเดียวกันเนี่ยการแสดงศักยภาพและประสิทธิภาพนี้เนี่ยมันช้าเกินไปจริงๆต้องมีการตรวจสอบตั้งแต่สมัยเศรษฐีทวีไส้ ไม่เข้าใจว่ามึงรออะไรอยู่ที่จะต้องมานั่งล่อตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบมาตั้งนานแล้ว เป็นเพราะว่าสส โดนอะไรคุมอยู่สสเจอดิวฮ่องกงอะไรครอบอยู่สสพรรคกุ๊กไก่เนี่ยพวกเธอควรจะแสดงศักยภาพตั้งนานแล้ว เธอควรจะตรวจสอบตุ้งติ้งสดิ้งสีตั้งแต่อีนี่เนี่ยใช้งบ 5,000 ล้านเนี่ยฝึกงานแล้วก็ไม่รู้สี่รู้แปดละแต่พวกคุณก็ไม่เคยพูดเพราะพวกคุณ มีความหวังลมๆแล้งๆว่าอีทักษิณแซ่อวยกับลูกสาวมันเนี่ยจะเขี่ยอีพวกพรรคร่วมรัฐบาลที่มาจากลุงตู่เนี่ยออกทั้งหมดแล้วเอามึงไปร่วมรัฐบาลพวกมึงมีความหวังลมๆแล้งๆจนกระทั่งพวกมึงเนี่ยเรียนรู้ด้วยความฉลาดอย่างเชื่องช้าและก็รู้ว่าอ๋อคุณหลอกดาวนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ย และอีกอันหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าการอภิปรายรอบนี้พริษฐ์จะพูดหรือใครจะพูดแต่ก่อนหน้านี้มันเป็นกระทู้ โดยพริษฐ์หลานชายคุณอภิสิทธิ์ ได้มีการตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรี นั่นคือเรื่องอะไรรู้ไหม มึง เรื่องนี้แหละถ้าลากไส้กันจริงๆอาจจะส่อทุจริตคอร์รัปชันในกระทรวง DES คุณจำเรื่องที่พริษฐ์ อภิปรายได้ไหมพริษฐ์ยังไม่ได้อภิปรายแต่นายพริษฐ์ วัชรศิลป์ซึ่ง หลานชายคุณอภิสิทธิ์ที่อยู่ พรรคประชาชนเนี่ยเธอจำกระทู้ได้ไหมเขาตั้งกระทู้ถามเรื่องอะไร พริษฐ์ตั้งกระทู้ถามแล้วฉันจับใจความได้ว่า เป็นประเด็นที่ไม่มีใครไปเจาะมาก่อนเลย เป็นประเด็นที่อยู่ในแดนสนธยาเป็นประเด็นที่ นายกรวมตัวกันใส่กางเกงช้างแบบประหลาดประหลาดเสลอเสลอเป็นประเด็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ใช้งบประมาณของทักก้า งบประมาณนี้จะเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับสื่อสร้างสรรค์ซึ่งสังกัดอยู่ใน งบประมาณที่จะต้องใช้จากกระทรวง DES ซึ่งกระทรวงนี้ประเสริฐจันทระลุ่งล่วงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นอดีตสสโคราชและคนนี้เป็นอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อใคร เป็นอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อใคร และปรากฏว่า พริษฐ์วัชรศิลป์เนี่ยเขาก็ตั้งกระทู้ถามว่า ไอ้กรณี ของการใส่กางเกงช้างแล้วมันมีบริษัทหนึ่ง มาจับมือกับองค์กร ของภาครัฐและใช้งบประมาณรัฐ จำนวนหนึ่ง ซึ่งจับมือโดยที่ไม่มีการเปิดประมูล นั่นคืองบซอฟต์พาวเวอร์ที่พวกเธอเห็นแต่งตัว ประหลาดล้ำเหลือแล้วก็ ประเจิดประเจ้อแล้วก็ไม่มีรสนิยมกูก็เพิ่งรู้ในวันนี้ว่าเอ้ามันจะมีรสนิยมได้อย่างไรกันเล่าในเมื่อบริษัทที่ไปร่วมมือกับองค์กรที่จะจ่ายงบซอฟต์พาวเวอร์มันเป็นบริษัทสัญชาติต่างด้าวปรากฏมันมีบริษัทชื่อบริษัทหนึ่งซึ่งสสพริตอภิปรายไว้ บริษัทนั้น เป็นบริษัท ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับคาสิโนบริษัทที่ทำธุรกิจต่างประเทศเกี่ยวกับคาสิโนไม่ว่ามันจะชื่อบริษัทอะไรก็ตามแต่ปรากฏว่ามันได้รับ การอนุเคราะห์จากงบประมาณซอฟต์พาวเวอร์ภายใต้การคุมบังเหียนซอฟต์พาวเวอร์ของแพทองธาร ปรากฏว่า บริษัทนี้ รับงบประมาณและร่วมมือ กับองค์กร ซึ่งได้รับงบซอฟต์พาวเวอร์จากกระทรวง DES โดยไม่ต้องผ่านการประมูลแต่เป็นการคัดเลือกแบบพิเศษพิเศษมากๆพิเศษอย่างไรก็ตามแต่ต้องติดตามตอนต่อไปจากสสพริต ฉันเชื่อว่าพริตเนี่ย มีข้อมูลระดับหนึ่ง แต่ฉันเชื่อว่าพริตจะต้องเป็นคนอภิปรายในเรื่องนี้ เพราะว่าเขาตั้งกระทู้เรื่องนี้ไปแล้วปล่อยหมัดไปแล้วเขาเรียกว่า intro ไปตอนตั้งกระทู้ intro ไปตอนตั้งกระทู้ บริษัทนี้มันเป็นบริษัทเกี่ยวกับคาสิโนแล้วมันจะมาทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ กางเกงช้าง ม้าวัวควายสารพัดสัตว์ในประเทศไทยได้อย่างไรกูถึงว่ารสนิยมเสร่อเสร่อมันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศกูได้อย่างไรอ๋อ บริษัทนี้ทำคาสิโน บริษัทนี้ทำคาสิโน แต่ดันมารับงบประมาณซอฟต์พาวเวอร์ จาก รัฐบาลแพทองธาร เอาล่ะ เรื่องนี้แพทองธารต้องเตรียมตอบคำถามและเชื่อว่าก็จะต้องโยนให้ประเสริฐ ซึ่งเป็นรัฐมนตรี DES ตอบคำถาม นายกรัฐมนตรี แพทองทุย แพทองธารแพทองทุยเนี่ย ก็จะต้องตอบคำถามเรื่องนี้ให้ได้และดิฉันเชื่อมั่นว่านางยังไม่ได้เตรียมคำตอบเรื่องนี้ฉันปรบมือให้กับสสวริศแล้วขุดเรื่องนี้ต่อไปเพราะเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีมีสิทธิ์ที่จะติดคุก15ปีเป็นขั้นต่ำ30ปีเป็นขั้นสูงตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 นั่นคือ กระทำความผิดฐานทุจริตโครงการนี้ ซอฟต์พาวเวอร์นายกเป็นประธานเองไม่ใช่เหรอ กระทำความผิดฐานทุจริตโครงการซอฟต์พาวเวอร์จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะต้องตอบคำถามสสพริษฐ์มันให้ได้ ตั้งแต่กระทู้มึงไม่ตอบ จนมาถึงคิดว่าเดี๋ยวต้องเจอตอนอภิปราย ประชาชนคอยติดตาม ฉันเห็น intro เรื่องละ ดังนั้นฉันจึงมาเล่าให้พวกเธอฟังก่อน เดี๋ยวพวกเธอจะตกข่าวนะคะอีชอย